เอาละครับ เกิดเหตุการณ์อันน่าประหลาดใจกับ อยู่ดีก็มีต้นไม้โผล่ตรงกลางเดี๋ยวผมจะพายเรือไปดูนะครับ อ๋อ คืออะไรอ่ะ อีเวนต์ว่า ต้นไม้โลก ทำอะไรได้อ่ะ ตัดอ่ะ เฮ้ย มีคนกำลังตัดอยู่ ลุมกันตัดว่ะ มา ต้นไม้โลกอ่ะ ตัดแล้วได้อะไรอ่ะ เราเอาหมาทองมาด้วย <laughs> เพื่อจะโชคดี ตัดแล้วได้อะไรอ่ะ อยากรู้ สวย สวยจัดเลย ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย กระชา โอ้โห ได้หมา กูจะร้องไห้ ถามจริง ได้เมล็ดพันธุ์ วิ่งวน ทำไมพวกนายดูเป็นคนเงี้ย แล้วฉันยังเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ แถมเป็นคนเกาหลีด้วย ชื่อสองคนเนี่ยใช่ปะ อ่ะ มาช้าไปแล้ว มาใหม่อ่ะ <laughs> ผมจะจำไว้ว่าอันนี้คือ ต้นไม้ กลับมาเองนะหมา กลับบ้านแล้ว บ้านเราหลังไหนวะ หลังนี้ปะ บ้านใครเนี่ย ไม่ใช่ กลับบ้าน <laughs> โอเค ผมได้ต้นไม้ใหม่มานะ แล้วก็ได้หมา กระจอกมาหนึ่งตัว โอ้ บ้าเอ้ย เข้าโกะไป ปลูกได้ปะ ปลูกได้ ปลูกตรงนี้แล้วกัน อุ้ย โตเลยเหรอ โอ้เฟี้ยวอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่รู้อยู่ดีแม่งคือก้อนอะไร ใส่ไปเผื่อ โตนะ อ่ะ ให้กิน กินซะนะ ก็วันนี้ให้ดูอีเวนต์ใช่ไหม ไม่เคยเจอนะ อีเวนต์เนี่ย อีเวนต์ใหม่ ตอนนี้ก็กลายเป็นสิ่งก่อสร้างวัฒนพัง ซึ่งไม่มีอะไรให้ทำแล้ว ใช่